สวัสดีครับ ผมช่างหม่องครับ เดี๋ยววันนี้มาติดตั้งไฟตัดหมอกรถยนต์กันนะครับผม มาดูวงจรครับ นี่สีแดงคือไฟหรี่นะครับผม สีดำก็คือไฟลบของไฟหรี่ครับ อันนี้คือสวิตช์นะครับผม อันนี้คือรีเลย์ครับผม อันนี้คือฟิวส์นะครับผม อันนี้คือไฟบวกแบตเตอรี่นะครับ สีแดง อันนี้สีดำก็คือไฟลบแบตเตอรี่นะครับ เพราะว่าไฟตัดหมอกต้องกินกระแสจากแบตเตอรี่นะครับ ห้ามกินกระแสจากสวิตช์นะครับผม เพราะว่าไฟตัดหมอกจะมีกระแสค่อนข้างสูงครับ เดี๋ยวสวิตช์จะละลายนะครับผม อันนี้ก็ไฟตัดหมอก RL ครับผม วงจรการติดตั้งก็ประมาณนี้ครับ นี่ครับผม วงจรการติดตั้งนะครับผม ไปเดี๋ยวเราไปดูการติดตั้งครับ อันนี้ผม test นะครับผม เอาสายคำสั่งจิ้มกับขั้วบวกแบตเตอรี่นะครับ ต่อไปเรามาหาไฟหรี่ครับผม ที่จะเลี้ยงสวิตช์นะครับ นี่ครับผม ดูไฟที่ไขควงนะครับ พอ on ไฟหรี่ปุ๊บไขควงไฟติดนะครับ นี่ครับเราก็ต่อสายสีแดงสวิตช์เข้าไปนะครับ ที่เราหาสายไฟเจอเมื่อกี้ครับ นี่เราเปิดไฟหรี่ปุ๊บสวิตช์จะแสดงสถานะนะครับ พอเรากดอีกทีก็ไฟตัดหมอกก็จะติดนะครับ พอเราต่อพ่วงกับสวิตช์ไฟหรี่นะครับผม เวลาเราปิดไฟหรี่ระบบทุกอย่างจะดับหมดนี่ครับผม ไฟตัดหมอกติดแล้วนะครับนี่ติดพร้อมไฟหรี่เลยครับผม อันนี้ก็รีเลย์นะครับผม อันนี้ไฟขั้วลบ อันนี้ไฟขั้วบวก คือไฟเมนนะครับผม ที่ไปเลี้ยงหลอดนะครับ แล้วก็เดินเก็บสายไฟไปครับ แล้วก็มีสายคำสั่งไปที่สวิตช์หนึ่งเส้นนะครับผม ขอบคุณครับที่มารับชมรับฟังขอบคุณครับ